สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิว Iconic Moment ของ อินเตอร์มิลานนะครับผม นะ ของอินเตอร์ก็จะมี ห้า คน แล้วก็ยังไม่มีมาให้เปิดนะผม แต่ผมสงสัยว่าบาร์เซโลนานะผม มารอบแรกไปฟอมารอบสองนะ โอ้โห คือสุดจัดบาร์ซ่าแหม ทีมอื่นรอเยอะแยะไม่มาครับผม อาร์เซนอลเนี่ย อินเตอร์ก็เป็นทีมหนึ่งที่แบบนักเตะก็โอ้โหโหดเลยนะ นะผม เรามาดู Iconic Moment ของอินเตอร์มิลานครับผม มารีวิวค่าพลังกันนะฮะ คนแรกเลยก็คือ อาเรียโนครับผม นะฮะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบสาม บอลดำ ตำแหน่งกองหน้านะครับผม วิลตันอยู่ที่ เก้าแปด นะฮะ เก้าแปด นะ พอ boost แล้วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย ไง ไง หนึ่งร้อย ครับผม นะฮะ โดดเด่นเลยก็คือคร่าวๆนะ ตัดบอล นะฮะ จบสกอร์ ความเร็ว ครองบอลนะผม ทำเกมรุก เก้าสิบเอ็ด จบสกอร์ เก้าสิบเจ็ด พลังงาน โอ้โห พลังงานยิง เก้าสิบเก้า จบสกอร์ เก้าสิบเจ็ด คือ อื้อหือ โอ้โห หมดคำจะบรรยาย ดีจัดเลยอะนะฮะ โอ้โห แล้วก็มี ball control เก้าสิบแปด นะผม เลี้ยงบอล เก้าสิบเจ็ด นะฮะ แล้วมากับตัว เก้าสิบสี่ คือเลี้ยงล็อกยิงได้หมดเลยว่ะคนนี้ อาเรียโน่ว่ะ นะฮะ มีกระโดด เก้าสิบหก นะผม ส่งบอลเนี่ยไม่ได้เลยวะ เปิดบอลส่งบอลเนี่ยไม่น่าได้นะผมคนนี้นะฮะ นะผม สปีดต้น เก้าสิบหก เข้าปะทะ เก้าสิบเก้า เลยนะคนนี้ นะผม โอ้โห อาเรียโน่ว่ะ น่าสนใจว่ะ หนึ่งร้อยนะ หนึ่งร้อยครับผม คนต่อไปฮะ เรโคบา นะครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบ บอลดำ ตำแหน่งหน้าต่ำนะ โอ้โห เล่นคู่กับเอเรโน่ได้สบายนะ นะ boost เอ้ย ยังไม่ boost ดิ เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบหก ครับผม พอ boost แล้ว เก้าสิบแปด ว่ะ นะฮะ เกมรุก เก้าสิบสาม นะผม จบสกอร์ เก้าสิบหก พลังการยิง เก้าสิบสี่ ก็โอเคนะ เก้าสิบสี่ นะผม ball control เก้าสิบเก้า นะฮะ เลี้ยงบอล เก้าสิบหก เลี้ยงบอลกับตัว โอ้โห เลี้ยงดีว่ะ คนนี้ ดีเลยนะ ดีเลยนะ ส่งบอลก็ได้ว่ะ นะผม ส่งสั้น เก้าสิบสี่ เปิดบอล เก้าสิบสอง ดีนะ นะฮะ ความโค้ง เก้าสิบเจ็ด ลูกตั้งเตะ เก้าสิบหก นะฮะ สปีดไม่เท่าไหร่ แต่สปีดต้น เก้าสิบสอง ก็โอเคนะผมคนนี้ คือครองบอลดีแล้วก็ยิงได้เลยนะ สำหรับ อาเรโคบา นะครับ คอมบิเอโซครับผม นะฮะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบ บอลดำ ตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ นะครับผม อ่า เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ boost แล้วไปที่ เก้าสิบหก ดี เอ็ม เอฟ เก้าสิบหก นะฮะ โอเคอยู่นะ นะผม ball control แปดสิบแปด พลังงานยิง แปดสิบแปด เลี้ยงบอล เลี้ยงบอลกับตัว เก้าสิบ อืม มีกระโดด เก้าสิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็โมง เก้าสิบเอ็ด นะผม เกมรับ เก้าสิบสาม นะฮะ ball winning เก้า นะฮะ เก้าสิบแปด เลยนะ นะผม เก้าสิบแปด เลยนะ คืออัตราเบียดชนะสูงเลยนะ นะฮะ สองสั้น เก้าสิบสอง เปิดบอล เก้าสิบ ก็โอเคนะ ผมว่าตรงนี้ นะครับผม เข้าปะทะ เก้าสิบหก stamina เก้าสิบเก้า โอ้โห stamina เก้าสิบเก้า เข้าปะทะ เก้าสิบหก เชี่ยโหดอยู่นะ นะ โหดนะ คนนี้ ซาเนติครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบ บอลดำ ตำแหน่ง อาร์ บี นะครับผม เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ พอ boost แล้วเหลือ เก้าสิบเจ็ด นะครับผม เก้าสิบเจ็ด อาร์ บี เนี่ยจะเป็นเท่าเท่ากับคิมมิกนะ คิมมิก หรือเปล่า เออ น่าจะน่าจะคิมมิกนั่นแหละ เก้าสิบแปด น่าจะยังไม่มี น่าจะมีอาโนที่ยังไม่มาให้เปิดแค่นั้นแหละนะผม ดีเลยนะเนี่ย Iconic เก้าสิบเจ็ด เนี่ย อาร์ บี เนี่ยนะฮะ โดดเด่นก็คือ หากัน เปิดบอลก็ปกติไม่ได้โดดเด่น นี่ครับผมเกมรับฮะ เก้าสิบหกครับผม ส่งสั้นแปดสิบหก stamina เก้าสิบหก อืม โอเคนะ แล้วก็ คนสุดท้ายของอินเตอร์ก็คือ คิวูนะครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบเก้าบอลดำนะฮะ เฟลตันอยู่ที่ เก้าสิบ เป็นกองหลังนะ boost แล้วเป็น เก้าสิบห้า ก็ไม่เท่าไหร่วะ Iconic คนนี้นะครับผม โดดเด่นเหรอ โดดเด่น พลังการยิง เก้าสิบเอ็ด นะฮะ เฮ้ย เกมรับ เก้าสิบห้า นะ เกมรับ เก้าสิบห้า นะ เอาจริง นะผม Aggression เก้าสิบเจ็ด เลยนะ ธรรมดา โอ้โห เข้าภาษา เก้าสิบ เก้าสิบห้า เข้าภาษา เก้าสิบห้า คือเกมรับดีเลยแหละนะผม ส่งบอลก็ได้นะเนี่ย เปิดส่งบอลโหม่งได้หมดเลย แต่ความเร็วไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับผม สำหรับชิวูนะครับผม โอเค นี่ก็คือ Iconic Moment ของ อ่า อินเตอร์มิลานทั้ง ห้า คนนะครับผม โอเค วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วผม ใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.